สวัสดีครับกระเทียม Service ครับและนี่คือเจ้า Tank 300 ที่เป็นรถยนต์ เสกยกสูงที่กำลังยอดนิยมในปัจจุบันนี้ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโหยอดจองของทางแท้ง300เนี่ย เขาล้นหลามมากได้ข่าวว่าตัว dealer ต่างๆนะครับในทั้งกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยส่งรถกันไม่ทันกันเลยทีเดียวและแน่นอนครับวันนี้กระเทียม Service เนี่ยได้มีชุดตกแต่งของทางเจ้าแท้ง300เนี่ยออกมาให้ดูนะครับไม่ได้ดูเฉยๆนะมีจำหน่ายด้วยมีหลากหลายชุดมากมายครับแต่วันนี้เรา มารีวิวตัวเจ้าชุดแต่งแท้ง300ตัวที่เขาเรียกว่า1ชุดในอีกหลายๆชุดดีกว่าที่กำลังได้รับกระแสความนิยมในปัจจุบันนี้และที่บอกไว้ครับนี่คือหนึ่งในชุดแต่งที่กำลังเป็นที่นิยมของเจ้าแท้ง300ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือชุดนี้ครับ T900 นะครับซึ่ง ถามว่าอุ้ยหน้าตามันละม้ายคล้ายคลึงกับรถของ Benz ใช่ครับใช่ ชุดแต่งตัวนี้นะครับมีชื่อว่า T900 นะครับก็คือถูกออกแบบมานะครับให้แต่งออกมาแล้วเนี่ยละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าตัว G-Class มากๆนะครับของทาง Benz เขา ต้องบอกทาง FC ทางกระเทียม Service ไว้ก่อนว่ามันมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน อุปกรณ์เยอะมากพอสมควรจะพูดได้เลยว่าแทบจะเป็นการดัดแปลงสภาพรถยนต์นะครับตรงนี้เพราะว่าการที่เราจะทำชุดแต่งชุดนี้จะเปลี่ยนตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับนี่เลยฝากระโปรงหน้ากระจังหน้า กันชนหน้าโป่งทั้งหมด4ล้อและที่สำคัญไฟหน้าก็เปลี่ยนซึ่งตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าชื่นชอบก็สามารถ แต่งของเจ้าชุดตัวนี้ได้ และนี่ครับวันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเรามีให้ดูเลยว่ามีทั้งสีขาวและก็สีดำทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สีและการตัดสีเฉยๆนะครับแต่ว่าที่พิเศษไปกว่านี้คือคันสีดำเนี่ยมันจะมีการ ใส่ล้อแม็กนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่เดี๋ยวคันแรกเรามาดูคันนี้ก่อนดีกว่าสีดำเลยนี่นะครับใช่ครับแน่นอนครับคันสีดำเนี่ยถ้าเราคิดจะแต่งชุดแต่งตัว T900 เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนรอบคันอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีแบบที่แจ้งไว้ล่วงหน้าครับมีกันชนหน้ามีซุ้มโป่งทั้ง4ด้านนะครับมีการเปลี่ยนไฟหน้าฝากระโปรงนะครับไฟส่องสว่างด้านบนติดตั้งสปอยเลอร์และกันชนหลังนะครับแม้กระทั่งบันไดข้างซ้ายขวาเนี่ย ก็ต้องถูกเปลี่ยนเข้าไปด้วยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากจะให้ตัดสีให้เป็นสีแดงให้แบบเด่นขึ้นมานะครับก็เลยตัดสีแดงกับชุดแต่งให้ลูกค้าพร้อมทั้งเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นของ Fuel นะครับล้อแม็กตัวนี้จะมาเป็นสีจากโรงงานคือเป็นสีดำด้านนะครับเรียกว่าดำกึ่งเงากึ่งด้านดีกว่าไม่ด้านทีเดียวนะแต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยต้องการให้กระเทียม Service เนี่ย custom ล้อขึ้นมาให้เข้าเขาเรียกว่าให้เข้าสีกับ ทางชุดแต่งที่ได้สั่งให้ทางร้านเนี่ยตัดสีไว้นะครับก็เลยตัดเป็นสีแดงไว้ซึ่งแน่นอนพอตัดสีแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็พ่น เป็นแลกเกอร์กึ่งเงากึ่งด้านให้ลูกค้าเช่นเคยนะครับ พร้อมรัดด้วยยาง Toyotires นะครับ ขนาด 265 65 ล้อตัวนี้เป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ เปลี่ยนยกเซ็ต และยังไม่จบลูกค้าบอกว่ารถเนี่ย เอ๊ะพี่รถผมมันค่อนข้างสูงนะพี่เอาลงให้ได้สัก 2 นิ้วไหม แน่นอนครับ เรามีชุดโช้คของทาง Profender นะครับ ที่จะสามารถกดลง ได้อีก 2 นิ้วนะครับ หรือบางสายบางรุ่นหรือลูกค้าบางท่านที่ไม่อยากจะ กดลงอยากยกขึ้น เราก็มีชุดของ Profender ที่สามารถยกขึ้นได้ 2 นิ้วเช่นกันนะครับ ใช่ครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของทางรถแท้งสีดำนี่คันสีดำนะครับ ต่อมานี่ เรามาดูคันสีขาวนะครับคราวนี้คันสีขาวก็เช่นกันครับ มันตกแต่ง อย่าเรียกว่าคล้ายเลยมันคือมันเหมือนกันแหละครับเพราะมันเป็นชุดเดียวกันนะ T900 ซึ่งคันสีขาวเนี่ย ตกแต่งเหมือนคันสีดำนะครับ แต่ว่าตัวล้อแม็กตัวยางเนี่ยเราไม่ได้จัดการเปลี่ยนให้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใจของลูกค้าเป็นผู้หญิงขับนะครับ ต้องการขาวๆ clean ๆแต่ก็อยากจะแฝงด้วยความดุโดยการ ตัดสีดำลงไปนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนโลโก้นี่เป็นไงเนี่ย T900 นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ยังเป็นล้อแม็กล้อยางตัวเดิมนะครับ แต่ว่าที่สำคัญไปมากกว่านั้นลูกค้าแบบที่บอกแหละครับ เนื่องจากว่าเป็นลูกค้าสุภาพสตรีนะครับ ก็ เลยอยากจะได้บันไดข้าง นี่เลยบันไดข้างคันนี้ติดตั้งบันไดข้างไฟฟ้าเพิ่มนะครับ ซึ่งที่กระเทียมสวิตเนี่ยก็มีจำหน่ายนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้ก็สอบถามกินยางเข้ามา นะครับ เรียบร้อย ก็พยายามจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูกันทั้ง2สีนะครับ2แบบเผื่อได้เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้านะครับ ก็แต่ว่าจะบอกว่ากระเทียมเซอร์วิสนะครับ หลังจากนี้จะมีชุดแต่งอีกมากมายนะครับ ที่มันกำลังฮิตอยู่ในตลาดเนี้ยจะเช่นจะเป็นตัว T900 ก็ตามแต่นะครับมาซิตี้ก็ตามแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นชุดแต่งของทางสำนักกระเทียมเซอร์วิสที่ออกแบบไว้ ให้ทางเจ้าแท้ง300 ไว้เลยนะครับ คือชุดแต่งซูเปอร์แทงนะครับ FC ทุกท่านนะครับสำหรับกระเทียมเซอร์วิสเนี่ยก็สามารถติดตามชมคลิปหรือรูปภาพนิ่งของเจ้าตัวชุดแต่งซูเปอร์แทงได้นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับผมอ้ำกระเทียมนะครับแล้วก็กระเทียมเซอร์วิสนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันครับ ขอบคุณครับ